ญาติโยมทั้งหลายก็พากันตั้งใจที่จะ ทำความสงบกันต่อไป ในเบื้องต้นนี้อาตมาก็จะได้นำ ขอให้ว่าตาม ข้าพเจ้า และลึกถึง คุณพระพุทธเจ้า คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ คุณบิดามารดา คุณครูบาอาจารย์ จงมาดลบันดาล ให้ใจของข้าพเจ้า จงรวมลงเป็นสมาธิ พุทโธธัมโมสังโฆ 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 พุทโธพุทโธพุทโธ นั่งขัดสมาธิขาขวาทับขาซ้าย มือขวาหงายทับมือซ้ายวางไว้บนตัก นึกพุทโธในใจ กำหนดใจไว้ที่ใจ ใจของเราอยู่ที่หัวอกเบื้องซ้าย กำหนดใจลงไปที่ตรงนั้น นึกพุทโธลงไปที่ตรงนั้น แต่เมื่อจิตสงบจิตรวมแล้วพุทโธก็ไม่ต้องนึกกำหนดจิตไว้เฉยๆให้ธรรมะนี้เข้าทางหูรู้ถึงใจ ธรรมะจะหลั่งไหลเข้าสู่ใจเอง เพราะว่าธรรมะนั้นเป็นสิ่งละเอียดอ่อน ใจของเราก็เช่นเดียวกันเป็นสิ่งละเอียดอ่อน เมื่อธรรมะเข้าถึงใจ ใจก็สามารถที่จะ รองรับเพราะว่าใจของเรานั้นใหญ่ โลกที่ว่าใหญ่ยิ่ง ก็เรียกว่าวัดผ่าศูนย์กลางไม่รู้ว่ากี่หมื่นกี่กี่ล้านกี่แสนไมล์ อย่างนี้ก็ยังไม่ใหญ่เท่าใจของเรา ทำไมใจของเราจึงใหญ่ ถ้าเรามองดูแล้วไม่เห็นมันจะใหญ่ตรงไหน ก็เท่าดอกบัวตูมเล็กๆอยู่ใน ร่างกายของเรานี้ แต่ว่าที่ว่าเล็กๆอยู่ในร่างกายของเรานี่มันเขาเรียกว่า หทัยวัตถุเรียกไม่ใช่ใจ มันเป็นหทัยวัตถุ มันเป็นส่วนหนึ่งของร่างกาย ส่วนใจนั่นไม่ได้อยู่ที่หทัยวัตถุ ถ้าเราพิจารณาดูแล้วใจของเรานี่ใจของมนุษย์นี่ นึกไปแล้วนี่มันจะใหญ่กว่าโลกที่เราอาศัยอยู่นี่หลายเท่าตัว เพราะฉะนั้นใจของเราจึงเรียกว่าสามารถรองรับธรรมะของพระพุทธเจ้าที่เรียกว่าเหนือจักรวาล จักรวาลนี่ จะมีโลกสักร้อยโลกพันโลก มันก็ยังไม่เท่ากับ ไม่เท่ากันกับธรรมะของพระพุทธเจ้า ธรรมะของพระพุทธเจ้านั้นกว้างใหญ่ไพศาลครอบคลุมหมดทั้งจักรวาล แต่นั่นแหละ แม้จะใหญ่โตเพียงใด ก็จะต้องย่อลงมาอยู่เหลืออันหนึ่งเรียกว่าเอโกธัมโม คือธรรมดวงเดียว พระพุทธเจ้าที่จะทรงตรัสรู้นั้น พระองค์ตรัสรู้ก็เพราะว่าพระองค์ได้ย่อลงมาหมดแล้ว ย่อลงมาจนกระทั่งเหลือหนึ่ง ถ้ายังไม่ย่อ ไม่สามารถที่จะ สำเร็จได้ ไม่ว่าสิ่งใดทั้งหมด เหมือนกับอาหารอยู่ในนา หรือข้าวอยู่ในถัง ในยุ้ง มากมายเหลือเกิน ก็ต้องย่อค่อยย่อลงมา จากนาหลายร้อยหลายพันไร่มาอยู่หนึ่งถัง จากหนึ่งถังมาอยู่หนึ่งกระสอบ จากหนึ่งกระสอบก็มาอยู่หนึ่งหม้อ จากหนึ่งหม้อก็มาอยู่หนึ่งจาน จากหนึ่งจานก็มาอยู่หนึ่งช้อน คราวนี้ถึงจะสำเร็จ